เมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งไม่ได้แต่งงานกับหญิงสาวที่เขารัก เพราะเขาเป็นคนเลือดร้อนที่มีเรื่องชกต่อยได้ทุกที่ทุกเวลา แม้แต่ในงานแต่งงานของตัวเอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องว่าที่เจ้าบ่าวต้องสู้ ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับผู้ชายเลือดร้อน หลังจากที่ชกต่อยแลกหมัดกันเสร็จ สองฝ่ายมักจะกลายมาเป็นเพื่อนสนิท หรือไม่ก็เป็นศัตรูคู่อาฆาตกันไปเลย ส่วนชนวนเหตุการณ์ชกต่อยก็มักเกิดจากเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง อย่างเช่นการที่อีกฝ่ายทำให้รองเท้าเปื้อน และการถูกมองหน้าหาเรื่อง ซึ่งในสายตาของคนภายนอกก็มักจะมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ถึงขั้นที่จะต้องลงไม้ลงมือ แต่สำหรับเหล่าชายเลือดร้อน เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนั้น มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี อีกทั้งพวกเขายังมีความต้องการให้ร่างกายได้รับแรงปะทะ และให้ของเหลวสีแดงออกจากร่างกาย ซึ่งนี่ก็อาจเป็นสัญชาตญาณดิบของสิ่งมีชีวิตเพศผู้ ที่ต้องการแสดงความแข็งแกร่งเหนือเพศผู้ตัวอื่นๆ ซึ่งความเลือดร้อนที่ว่านี้ก็มีอยู่ในตัวของวาซีมเต็มเปี่ยม เมื่อตัวจี๊ดอย่างชามชีเปิดฉาก วาซีมก็พร้อมตอบโต้แบบจัดหนักจัดเต็ม โดยไม่สนสถานที่และเวลา แต่ก็ยังดีที่พวกเขายังมีความเกรงใจอยู่บ้าง ซึ่งเมื่ออิหม่ามเข้ามาห้าม พวกเขาก็หยุดสู้กัน โดยหลังจากนั้น อิหม่ามก็ได้ไล่ทั้งสองออกไปจากมัสยิด พร้อมทั้งบอกให้วาซีมไปส่งชามชีที่บ้าน เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น ซึ่งเมื่อไปถึง แม่ของชามชีก็ได้ชวนวาซีมมากินข้าว ซึ่งทางด้านวาซีมก็ดันมากินด้วย ทำให้ทั้งสองได้พูดคุยกัน ซึ่งต่างคนก็ต่างชมอีกฝ่าย ว่าต่อยท่านั้นเก่ง ออกหมัดแบบนี้ได้รุนแรง ซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาสนิท และกลายมาเป็นเพื่อนกันได้ภายในเวลาอันสั้น โดยหลังจากนั้น ชามชีก็ได้ชวนวาซีมออกไปเที่ยวเล่น แต่ในระหว่างทาง พวกเขาก็เข้าไปเจอวัยรุ่นชกต่อยกัน ซึ่งชามชีก็พยายามเข้าไปห้าม แต่เขาก็ดันโดนลูกหลงเต็มๆ ทำให้เพื่อนสนิทเมื่อตะกี้อย่างวาซีม เข้าไปเอาคืนให้เพื่อน จนมันกลายเป็นการชกต่อยแบบแท็กทีม แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็มากินข้าวด้วยกัน แล้วก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันในที่สุด ในคืนหนึ่ง ระหว่างที่วาซีมปั่นจักรยานออกไปข้างนอก ก็มีนักปั่นปริศนาขี่ปาดหน้า แถมยังชูนิ้วกลางทักทาย ซึ่งนั้นก็ทำให้เลือดของวาซีมเดือดพล่าน ปั่นจักรยานไล่ล่าไปติดๆ จนในที่สุดเขาก็ตามไปทัน แต่มันก็เหลือแค่จักรยานที่ถูกจอดทิ้งไว้ ซึ่งการที่วาซีมไม่ได้เอาหมัดไปสัมผัสใบหน้าเจ้าของจักรยาน มันก็ทำให้หัวใจของเขารุ่มร้อน อยากแก้แค้นเอาคืนให้สาสม กับการที่มายามนักเลงเลือดร้อนอย่างเขา แต่หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้รู้ว่านักปั่นคนนั้นเป็นผู้หญิง เขาเลยไม่คิดที่จะลงไม้ลงมือ แถมเขายังต้องเข้าไปหา เพื่อปรับความเข้าใจและยุติความบาดหมาง เนื่องจากเธอคนนั้นคือฟาติมา บล็อกเกอร์สาวสวยชื่อดัง ที่มีผู้ติดตามในโซเชียลจำนวนมาก ซึ่งเธอก็ได้แอบถ่ายคลิปของวาซีมไว้ ดังนั้นหากเธออัพลงโซเชียล วาซีมก็จะต้องอับอายมากๆ ซึ่งการที่ได้เข้าไปพูดคุยทักทาย มันก็ทำให้เขาตกหลุมรักฟาติมา แต่เขาก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้จีบ และไม่มีเวลาสานสัมพันธ์กับเธอมากพอ เพราะเขาต้องไปทำงานที่ดูไบซะก่อน ซึ่งสาเหตุของความจำเป็นนี้ก็เริ่มจากชายที่ชื่อว่าบาบู โดยเขามักจะเข้ามาหาเรื่องชามชีบ่อยครั้ง วาซีมและเพื่อนๆ เลยจะยกพวกไปรุมกระทืบบาบู แต่ในระหว่างที่ดักรอ วาซีมก็ดันไปเจอคู่อริ คนที่เคยดึงผ้าถุงเขาหลุดในที่สาธารณะ วาซีมเลยถือโอกาสนี้เข้าไปแก้แค้นเอาคืน ทำให้การล้างแค้นของชามชียังค้างคา แต่หลังจากนั้นไม่นาน คู่อาริก็ยกพวกมาเอาคืนวาซีม ทำให้เกิดการเปิดศึกปะทะกันครั้งใหญ่ แถมหลังจากนั้นแก๊งอื่นๆที่เห็นเหตุการณ์ ก็ได้เข้ามาร่วมแจม จนกลายเป็นสงครามขนาดย่อมในโรงหนัง ซึ่งนั่นก็ทำให้โรงหนังพังยับ แถมยังถูกเผาจนราบ และที่สำคัญคือ โรงหนังนั้นเป็นธุรกิจของพ่อวาซีม ด้วยเหตุนี้พ่อจึงได้ส่งวาซีมไปทำงานที่ดูไบ ทำให้เขาไม่มีโอกาสได้จีบฟาติมาต่อ หลังจากที่ทำงานที่ดูไบได้2 ปี วาซีมก็ได้กลับมาที่อินเดีย และหลังจากที่กลับมาได้ไม่นาน เขาก็บังเอิญไปเจอฟาติมาที่ห้าง แต่มันก็เป็นสถานการณ์ที่เดินชนกัน ทำให้ชายคนหนึ่งที่อยู่แถวนั้น เข้าใจผิดคิดว่าวาซีมลวนลามฟาติมา ซึ่งทางด้านฟาติมาก็ไม่ได้ช่วยอธิบาย แถมเธอยังเดินหนีไปทันที ซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะเธอโกรธวาซีม ที่อยู่ๆก็หายไปจากชีวิตเธอ ตัดฉากไปที่เรชิ ตำรวจวัยเก๋า ผู้หยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีของความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ซึ่งชายคนที่เข้าใจผิด คิดว่าวาซีมลวนลามฟาติมาในห้าง ก็เป็นหนึ่งในลูกน้องของเรชิ ซึ่งหลังจากที่ลูกน้องเล่าเรื่องของวาซีมให้ฟัง เรชิก็ได้ยกพวกมาจัดการสั่งสอนวาซีม ซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้ใช้กฎหมายจัดการ แต่พวกเขาใช้หมัดเท้าเข่าศอก ซึ่งวาซีมและเพื่อนๆก็ไม่สามารถสู้ได้ ทำให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่บาดแผลทางร่างกาย มันก็ไม่หนักเท่าบาดแผลทางจิตใจ โดยถึงแม้ว่าหลังจากนั้นเรชีจะมาขอโทษที่เข้าใจผิดพร้อมทั้งยินดีจะจ่ายค่ารักษาให้ทั้งหมดแต่วาซีมและเพื่อนก็ไม่รับเงินจากเรชิเพราะพวกเขารู้ดีว่าเรชิมาขอโทษเพราะกลัวมีปัญหาเรื่องงานอีกทั้งพวกเขายังโกรธแค้นมากๆจนไม่สามารถให้อภัยได้ซึ่งดูจากสีหน้าท่าทางของพวกเขาแล้วเมื่อมีโอกาสเหมาะๆพวกเขาก็คงจะเปิดฉากล้างแค้นแน่นอนในคืนนั้นหลังจากที่เพื่อนของวาซิมดื่มจนเมาได้ที่เขาก็โทรไปต่อว่าฟาติมาที่ทำตัวใจร้ายกับวาซิมที่ห้างทางด้านฟาติมาเลยโทรเรียกให้วาซิมมาหาเพื่อต่อว่าเรื่องที่เพื่อนของวาซิมโทรไปกวนซึ่งความจริงแล้วฟาติมาไม่ได้เรียกวาซิมมาเจอเพราะเรื่องนี้แต่มันเป็นเพราะเธอรู้สึกผิดอีกทั้งเธอยังอยากเจอวาซีมส่วนวาซีมเองก็อยากสานสัมพันธ์กับเธออีกครั้งแต่ต่างฝ่ายก็ต่างวางท่าวางฟอร์มทำให้ทั้งสองไม่ได้แสดงความรู้สึกกันตรงๆอีกทั้งครอบครัวของฟาติมาก็ยังไม่ชอบผู้ชายหัวร้อนอย่างวาซีมส่วนทางด้านวาซีมก็วางแผนไว้ว่าจะกลับไปทำงานที่ดูไบเขาจึงไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันเกินเลยไปมากกว่าคำว่าเพื่อนแต่ในใจของวาซีมก็ไม่อยากไปดูไบเลยสักนิดแต่หากเขาเปลี่ยนใจอยู่ต่อด้วยเหตุผลเรื่องความรักเขาก็กลัวเสียฟอร์มความเป็นผู้ชายเข้มๆแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ตัดสินใจยอมเสียฟอร์มส่วนทางด้านเพื่อนๆก็สนับสนุนให้วาซีมทำตามหัวใจตัวเองซึ่งการที่วาซีมยอมเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเพื่อฟาติมามันก็ทำให้เธอประทับใจและดีใจมากๆเธอเลยเปิดใจให้วาซีมมากขึ้นจนในที่สุดความสัมพันธ์ของทั้งสองก็เดินทางมาจนถึงประตูวิวาห์แต่ในวันที่วาซีมไปเลือกซื้อแหวนเขาก็บังเอิญไปเจอคู่อริอย่างเรชิซึ่งก็ยังดีที่ในตอนนี้วาซีมโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเขาเลยไม่คิดที่จะมีเรื่องชกต่อยแล้วแถมเขายังชวนเรชิไปงานแต่งซึ่งมันก็เป็นคำชวนตามมารยาทแต่ทางด้านเรชิก็ดันตอบรับคำเชิญเพราะเขาอยากแสดงให้เห็นว่าเขาอยากให้ความเคียดแค้นยุติลงแต่ก็มีแค่ว่าที่เจ้าบ่าวอย่างวาซีมคนเดียวที่ปล่อยวางเรื่องในอดีตได้ซึ่งทางด้านเพื่อนๆของวาซีมก็ไม่มีใครโอเคเลยสักคนกับการที่เรชิจะมาร่วมงานแต่งแถมพวกเขายังบอกว่าถ้าเจอหน้ากันอีกครั้งพวกเขาอาจอดทนไม่ไหวที่จะเข้าไปชกต่อยเพื่อล้างแค้นก่อนวันแต่งงาน1วันเรชีก็ได้มาช่วยจัดเตรียมงานแต่งซึ่งเขาก็ดันพาลูกน้องมาด้วยหลายคนทำให้วาซีมเริ่มไม่สบายใจกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเพื่อนๆของวาซีมก็มาถึงและเมื่อพวกเขามาเจอพวกของเรชิสถานการณ์มันก็ตึงเครียดเริ่มมีการพูดจาเหน็บแนมหาเรื่องกันเบาๆแต่ก็ยังดีที่เพื่อนๆของวาซีมเห็นแก่งานแต่งพวกเขาเลยได้ตกลงกันไว้ว่าจะอดทนอดกลั้นไปก่อนแต่เมื่องานแต่งเสร็จสิ้นเมื่อไหร่พวกเขาจะเปิดฉากล้างแค้นทันที ถึงแม้ในตอนนี้เพื่อนๆของวาซิมจะตกลงกันไว้แล้วว่าจะไม่มีเรื่องในงานแต่งแต่สายตาและการพูดคุยของพวกเขาก็ทำให้บรรยากาศดูไม่น่าไว้วางใจซึ่งนั้นก็ทำให้วาซิมเป็นกังวลมากๆจนเขาแทบไม่มีสมาธิในการทำพิธีเพราะมัวแต่สังเกตท่าทีของเพื่อนๆหลังจากที่งานพิธีเสร็จสิ้นลูกน้องของเรชีก็แบ่งความคิดเห็นเป็นสองฝ่ายโดยฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่สบายใจกับสายตาเพื่อนๆของวาซีมที่ดูเหมือนยังโกรธเคืองเรื่องในอดีตแต่อีกฝ่ายก็ไม่ได้คิดอะไรมากพวกเขาเลยอยากอยู่ที่นี่ต่อเพื่อร่วมงานแต่งในวันพรุ่งนี้ซึ่งทางด้านเรชีก็เห็นด้วยเพราะเขาคิดว่างานแต่งนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้สร้างความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรในเช้าวันแต่งงานพวกของเรชีได้เข้าไปปลุกวาซิมตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะช่วยเตรียมตัวสำหรับการเป็นเจ้าบ่าวทั้งการตกแต่งห้องหอการแต่งหน้าแต่งตัวไปจนถึงการขับรถไปส่งซึ่งเรชีก็เข้ามาช่วยด้วยเจตนาดีแต่มันก็ดูเป็นการเข้ามายุ่งวุ่นวายเกินไปจนถูกเพื่อนๆของวาซิมมองว่าเป็นการข้ามหน้าข้ามตาพวกเขาเลยไม่พอใจเอามากๆในระหว่างเดินทางไปสถานที่จัดงานเพื่อนๆของวาซิมเลยแอบแกล้งเอาคืนด้วยการนั่งเบียดลูกน้องของเรชิจนในที่สุดสองฝ่ายก็เปิดฉากซัดกันนัวซึ่งก็ยังดีที่เมื่อไปถึงสถานที่จัดงานพวกเขาก็หยุดชกต่อยกันแต่นั่นก็เป็นเหมือนการจุดชนวนความเดือดดาลจนทำให้สถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้นซึ่งสิ่งเดียวที่หยุดพวกเขาไว้ในตอนนี้ก็มีแค่คำว่างานแต่งซึ่งในงานก็มีแขกเหรื่อมาร่วมยินดีจำนวนมากแถมยังมีนักข่าวมาร่วมงานหลายสำนักเนื่องจากฟาติมาเป็นบล็อกเกอร์สาวชื่อดังแต่แล้วทันใดนั้นคู่อริของวาซิมในอดีตก็ได้เข้ามาฉีดโฟมใส่หน้าของวาซิมซึ่งทางด้านวาซิมก็เก็บกดจากเรื่องก่อนหน้านี้มามากอยู่แล้วพอโดนทำแบบนี้มันก็เป็นเหมือนการจุดชนวนทำให้วาซิมกลายร่างกลับไปเป็นวาซิมจอมหัวร้อนเขาเลยสาวหมัดสวนกลับต่อหน้าคนทั้งงานซึ่งนั่นก็เป็นเหมือนเสียงระฆังเริ่มยกให้เพื่อนของวาซิมเปิดฉากแก้แค้นพวกของเรชิทำให้หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เข้าซัดกันนัวจนงานแต่งกลายเป็นสงครามแห่งศักดิ์ศรีสร้างความตื่นตกใจให้กับทั้งแขกและญาติๆซึ่งการชกต่อยกันในครั้งนี้ฝ่ายของวาซิมก็ได้โอกาสเอาคืนแบบจัดหนักซึ่งในตอนแรกทางด้านเรชีก็พยายามห้ามวาซีมแต่หลังจากที่การห้ามไม่เป็นผลเรชีก็หันมาสู้ตอบโต้แต่สุดท้ายเขาก็ถูกวาซีมเล่นงานจนเละโดยหลังจากที่การต่อสู้จบลงชีวิตการแต่งงานของวาซีมก็ได้จบลงไปด้วยซึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันในงานแต่งก็กลายเป็นข่าวดังไปทั่วจนมันกระทบต่อเกียรติและหน้าที่การงานของเรชิส่งผลทำให้ชีวิตของเขาพังเละ หลายปีต่อมามีนักศึกษาชายกลุ่มหนึ่งต้องการเปิดงานศิลป์ในรูปแบบที่แปลกใหม่น่าสนใจ โดยการเชิญวาซีมมาเป็นแขกรับเชิญ โดยหลังจากที่เกิดเรื่องฉาวในงานแต่ง เขาก็ได้หนีหายไปซ่อนตัวจากทุกคน ซึ่งการที่คนดังอย่างวาซีมหายตัวไป ก็ทำให้หลายๆ คนอยากมาเจอเขาในงานศิลป์ รวมถึงเพื่อนๆของวาซีมก็มาร่วมงานศิลป์นี้ด้วย ซึ่งเมื่อวาซีมมาถึงที่งาน เหล่าวัยรุ่นก็เข้ามารุมล้อมต้อนรับ ราวกับเขาเป็นไอดอลชื่อดัง ซึ่งสิ่งที่ทำให้วาซีมได้รับความชื่นชอบ ก็คือความใจกล้าพร้อมบวก และใบหน้าที่หล่อเหลาของเขา แถมวาซีมยังมีความกวนทีนไม่เกรงใจใคร และมีความอินดี้ที่โดนใจวัยรุ่น การกลับมาของวาซีมในครั้งนี้ เป็นการกลับมาเปิดร้านอาหารเล็กๆ เพื่อที่จะใช้ชีวิตธรรมดา โดยที่จะไม่ไปมีเรื่องกับใครอีก แต่แล้วในวันหนึ่ง วาซีมก็ได้รู้ข่าวว่าฟาติมากำลังจะแต่งงานกับผู้ชายที่พ่อเลือกให้ ซึ่งวาซีมก็รู้ดีว่าเธอคงไม่มีความสุขกับการถูกบังคับแต่งงาน เขาเลยจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเธอ แต่ในระหว่างนั้น เมื่อเรชีรู้ว่าวาซีมกลับมา เขาก็รีบมาหาวาซีมทันที โดยความจริงแล้วที่ชีวิตของเขาพังและไม่มีความสุข มันก็ไม่ใช่เพราะเรื่องฉาวที่ตำรวจอย่างเขาไปมีเรื่องชกต่อย แต่มันเป็นเพราะเขาแพ้ในการชกต่อยกับวาซีม ด้วยเหตุนี้เขาเลยมาขอดวล1ต่อ1เพื่อล้างแค้น โดยหลังจากที่แลกหมัดกันอยู่สักพัก ในที่สุดเรชีก็เป็นฝ่ายชนะ ซึ่งเขาก็รู้สึกดีขึ้นมากๆ ต่างจากวาซีมที่ในตอนนี้รู้สึกแย่และเป็นกังวล แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกแย่ที่แพ้ให้กับเรชิ เพราะสิ่งที่เขาให้ความสำคัญที่สุดในตอนนี้ คือการได้ทำตามหัวใจตัวเอง ซึ่งเมื่อเรชีได้ยินแบบนั้น เขาก็เสนอตัวเข้ามาช่วยด้วยความเต็มใจ โดยหลังจากนั้น พวกเขาก็บุกไปที่งานแต่งของฟาติมา เพื่อที่จะไปลักพาตัวเธอมาจากงานแต่ง ซึ่งทางด้านฟาติมาก็ดีใจมากๆที่เห็นวาซีม แต่ก่อนที่วาซีมจะได้เข้าไปหาเธอ เขาและเพื่อนๆก็ดันบังเอิญเจอบาบู คู่อริของชามชี ซึ่งทางด้านวาซีมก็เลือกที่จะช่วยเพื่อนแก้แค้นก่อน เพราะไม่ว่าจะยังไง เขาก็ไม่สามารถละทิ้งหัวใจนักสู้ไปได้ การต่อสู้ของสิ่งมีชีวิตไม่ได้มีจุดประสงค์แค่การล่า หรือการเอาตัวรอด โดยในสิ่งมีชีวิตเพศผู้ มักจะต่อสู้เพื่อแสดงความแข็งแกร่ง แสดงความเป็นจ่าฝูง ซึ่งสัญชาตญาณดิบนี้ก็มีอยู่ในมนุษย์เราด้วยเช่นกัน มันจึงไม่แปลกที่ผู้ชายหลายคนชื่นชอบการมีเรื่องชกต่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ ว่าการใช้กำลังชกต่อยทำให้มีผลกระทบตามมามากมาย เหมือนอย่างที่เราเห็นในหนัง สุดท้ายนี้สำหรับใครที่เคยมีเรื่องชกต่อยแปลกๆ อย่างเช่นต่อยกันในงานแต่ง ก็คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์เข้ามาได้นะ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ